ที่ตั้งแห่งความรับรู้สี่เรื่อง หนึ่งเย็นอ่อนร้อนแข็งกระทบแล้วเนี่ยรับรู้ได้ เนี่ย ไม่รับรู้เย็นก็อ่อนไม่ร้อนก็แข็ง นะลูกไม่งั้นก็อะไรที่เคลื่อนไหวไปมาได้หรือก็กระสี หรือไม่ก็เสียง นี่นะหรือไม่ก็กลิ่นที่กระทบจมูกกลิ่นมันลอยเข้ามากระทบจมูก รสมันกระทบในลิ้น สัมผัสได้ที่จิตรับรู้รับรู้สึก รับรู้สึก ในใจ มีจิตเป็นผู้เข้าไป รับรู้สึก แต่เวลารู้สึกรู้สึกอยู่ภายในใจ เนี่ยมีการตัดสิน ให้ค่าว่า สิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ดีไม่ดีอยู่ภายในใจ นั่นลูก อันนี้ก็หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในลูก เปลี่ยนแปลงหมดเลย นะเปลี่ยนแปลงไปหมด เขาเปลี่ยนแปลงก็คือลักษณะของทุกขัง มีความรู้มีความเห็นมีความเข้าใจมีการเห็นไปในเรื่องของความเปลี่ยนแปลง ในภาษา ธรรมะก็เรียกว่าทุกขังเพราะว่าทุกขังตัวนี้ไม่ใช่ว่าความรู้สึกที่เป็นทุกข์ แต่เป็นปฏิกิริยาการหรือภาวะที่มันเปลี่ยนแปลงหรือภาพที่มันเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดเลย เปลี่ยนแปลงไป การกระทำคนเปลี่ยนแปลงไปจากดีก็กลายเป็นคนไม่ดีก็ได้ จากคนไม่ดีก็กลายเป็นคนดีก็ได้ คำมั่นสัญญาเปลี่ยนแปลงไปเคยพูดวันนั้นวันนี้เปลี่ยนแปลงไปหมด ที่เคยซื่อตรงเคยมั่นคงเคยจริงใจก็กลับกลายเป็นว่าไม่ตรงไม่ซื่อตรงไม่มั่นคงไม่จริงใจต่อกันไม่เป็นเหมือนเดิม เนี่ย ที่มันเป็นเหมือนเดิมก็เปลี่ยนแปลงไปหมดเลย อันนี้คือภาวะลักษณะที่มีความเปลี่ยนแปลงไปลูก รวมถึงร่างกาย ร่างกายนี้ก็เปลี่ยนแปลง คราวนี้เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีเป็นเหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงไป เนี่ย ภาวะนี้ก็จะเกิดอีก เมื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปน่ะเราไม่สามารถที่จะเอากลับคืนมาได้ ไม่สามารถที่จะบังคับให้มันเป็นเหมือนเดิมได้ นั่นน่ะอันนี้ก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีภาวะลักษณะเอากลับคืนให้มาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ หรือจะบังคับให้มันเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ อันนี้เขาเรียกว่าอนัตตา นะอะแปลว่าไม่ นัตตาก็ <coughs> เนี่ย คำว่านัตตาก็ ออกมาจากคำว่าอัตตา นะอะอัตตาไม่สามารถที่จะบีบบังคับได้ เปลี่ยนออ่างเป็นนอนหนู นั่นแหละ ก็แปลว่าบังคับบัญชาไม่ได้